สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาดามเดือนฟรองเซ่มีคลิปดีๆมาบอกจ้ะ การ นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าวจ้า ก่อนอื่นจ้า ล้างน้ำออกจาก สามน้ำพี่น้อง ล้างให้มันใส ล้างให้น้ำเป็นใสอะจ้ะ เนาะ ล้างจ้ะล้างน้ำ ซาวล้างน้ำออกพี่น้อง ซาวล้างน้ำออก น้ำที่สามแล้วจ้ะซาวล้างน้ำออก ก็ใส่น้ำพี่น้อง ใส่น้ำอย่าใส่หลายเด้อจ้า ใส่พอคุกคิกใส่พอแบบว่า ถ่วมเขานิดนึง เนาะประมาณกะเอาพี่น้อง ให้มันประมาณนี้ อย่าให้มัน ถ่วมเขาหลายจ้าใส่ประมาณคุกคิกคุกคิกประมาณนี้ เห็นบ่พี่น้อง จ้ะ ประมาณนี้ประมาณนี้คุกคิกคุกคิก ใส่หลายมันจะแฉะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ จ้า แล้วก็ใส่หม้อหุงข้าวเลยจ้า หุงธรรมดาเลยจ้า เสียบปลั๊กไฟ หุงธรรมดา เราเบิ่งจ้า จ้า พอดีดแล้วพี่น้อง มันจะออกเม็ดขาวๆสิจ้าเป็นเม็ดแบบคือไตปลาเนาะ เม็ดคือตา ปลาขาวๆกลับพี่น้อง กลับ กลับกลับกลับ กลับข้างล่าง กลับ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  เห็นบ่จ้าเออ ขออภัย กลับพี่น้อง กลับข้างล่าง เป็นข้างบน นี่ค่ะ ปิดไปจักสามสี่นาทีจ้า ให้มันหอมๆให้มันสุกตัว เอาเบิ่งใหม่จ้ะ สุกแล้วจ้าสุกแล้วพี่น้อง สวยไหม เป็นเม็ดข้าวสวยไหม โอ้ยเห็นบ่จ้า <laughs> เม็ดสวยว่าจ้า เม็ดสวย <laughs> ใส่น้ำหลายกะแชะต้องใส่พอดีพอดีจ้า ให้ท่วมข้าวนิดเดียวเด้อจ้านี่ ได้ข้าวเหนียว เอาใส่ติ๊บ ได้ข้าวเหนียวใส่ติ๊บไป <laughs> สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าจ้า